สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการผ่าน blight map นะครับแบบง่ายๆนะครับ โดยวันนี้ผมจะใช้เป็น blight map tier 16 นะครับ เป็นสีทองนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาคราฟแหวนก่อนนะครับ เพื่อให้ เวลาเราตั้งป้อมเนี่ยป้อมมันจะแรงนะครับ ให้เราใส่ สีส้มเข้าไป 2 อันนะครับ มันจะทำให้Scout Tower เนี่ยก็คือเป็น Tower Minion เนี่ยนะครับ ตีแรงมากขึ้นนะครับ เราก็กด Anoint ไปเลยนะครับ สองข้างเลยนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็
Can I not have but a moment's respite?
ไป ลงแมปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอา อันนี้ออกก่อนนะครับ ครับ เหตุผลที่ผมใช้เลือก Minion Tower เนี่ย ก็เพราะว่ามันยิงไกลนะครับ แล้วก็มันแรงด้วยนะครับ เริ่มมาปุ๊บเนี่ยเราก็มาเดินดูก่อนก็ได้ครับว่ามันจะเกิดตรงไหนนะครับ เราก็ตั้งป้อมดักเอาไว้นะครับ เช่นตรงนี้ใช่ไหมมันจะผ่านมาเส้นนี้เราก็อาจจะตั้งป้อมดักเอาไว้นะครับ ก็อัปเกรดเป็น เนี่ยนะครับ ให้เราอัปเกรดเป็นตัวนี้นะครับ มันจะยิงไกลแล้วก็แรงมากๆเลยนะครับ
Blight is trying to spread.
คือบางคนก็อาจจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าผม ลองมาแล้วผมรู้สึกว่าการใช้ Minion Tower เนี่ยมันผ่านง่ายที่สุดนะครับสำหรับผมนะ
Can I not have but a moment's respite?
Put out new mycelium. New root.
ครับแล้วก็อาจจะตั้ง คือถ้าเกิดเราตั้งเป็นระดับ 1 ระดับแรกๆเนี้ยครับ มันก็จะเป็น minion ตีใกล้นะครับ ซึ่งมันก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถบล็อกทางพวกมอนได้นะครับ มันจะบล็อกทางทำให้มอนเนี่ย เดินมาแล้วก็มาชน minion นะครับ กว่ามันจะผ่านมาได้เนี่ยมันก็ต้องฆ่า minion เนี่ยให้หมดก่อนนะครับ มันจะช่วยยื้อเวลาเราได้นะครับ ไม่ให้มันเข้าไปถึง ฐานเราเร็วเกินไปนะครับ แล้วก็อาจจะตั้งสลับกันก็ได้ครับ ตั้ง minion ตีใกล้สักอันนึงสลับกับ minion ตีไกลอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้ทั้ง damage แล้วก็ได้ทั้ง ตัวแทงนะครับ ตัวชนนะครับ เห็นครับ
It's branching exile!
ผมจะไม่ตั้งป้อมอื่นเลยนะครับ นอกจาก minion นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆดูว่า ถ้าเกิดเราใช้ minion เนี่ยมันจะผ่านง่ายหรือเปล่านะครับ คือเพราะว่าเราอัปเกรดแหวนเราใส่ skill แหวนเนี่ยมาเป็นของ minion ใช่ไหมครับ แล้วก็ตั้งป้อม minion ไปเลยนะครับ เพื่อให้มันได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับ ตั้งไปเลย ตั้งสลับกันก็ได้นะครับ เป็น damage อันนึง แล้วก็เป็นตัวตีใกล้นะครับ เอาไว้ชนตัวหนึ่งป้อมหนึ่งนะฮะอันนี้มาทางนี้ผมไม่ทันดูนะ โอเคครับ ก็ ฝั่งนู้นเราตั้งไปเยอะแล้วนะ เราก็มาสลับตั้งฝั่งนี้บ้างนะครับ
Trying to spread.
โอเค เดี๋ยวผมจะไป ตั้งฝั่งนี้เพิ่มนะครับ คือยิ่ง map ที่มันเป็นทางที่มัน มีแค่2ทางเนี้ยมันก็จะง่ายหน่อยครับ เพราะว่าเราไม่ต้องแบ่งป้อมไปหลายๆทางเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมาทุกที่ทุกทางเนี่ยมันก็จะยากถูกไหมครับ มันก็ต้องระวังหลายทาง แต่ว่าอันนี้มันมาแค่2ทางนะครับ เราก็ตั้งอัดไปเลยครับ แค่2ทางมันก็จะครอบคลุมง่ายนะครับ น่าจะผ่านแล้วนะครับ เพราะว่า เหลือแค่ไม่ถึง10วิแล้วครับ แล้วก็ บอสก็ตายหมดแล้วนะครับ เหลือตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เนี่ยครับ แค่นี้ก็ผ่านแล้วครับ เราก็แค่ตั้งป้อมนะครับ minion ตัวตีไกลแค่นี้เองครับ แล้วก็คราฟแหวนมานะครับ คราฟแหวนมาแล้วก็ตั้งแต่ minion นะครับ เพราะว่าเราคราฟแหวน minion มา ก็แค่นี้ก็ผ่านแล้วครับ ง่ายๆมากเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเทคนิคการผ่าน blight map แบบง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีเทคนิคอื่นนะครับ ก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนนะครับ